ตอนนี้เอิญก็อยู่ในห้องคลอดแล้วครับทุกคน เอิญมีอาการที่ค่อนข้างเสี่ยงที่จะได้คลอดวันนี้เลย
คือมันไหลออกมาเยอะมากเป็นก้อนเลย
อืมใช่ แล้วคือมันสองรอบ หมอก็สันนิษฐานว่ามันอาจจะเกิดจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ปากมดลูกเปิด
มันเปิดสองเซนแล้วตอนเนี้ย
แต่มันเปิดแบบเยอะมากปกติเขาจะเป็นมูกเป็นมูกแล้วก็มา
อ่านี่มันจะเป็นมูกเลือดออกมาใช่ไหม
นิดๆหน่อยๆ แต่ของเอิญคือมันหนักมันแบบ
มันแบบปรุนทีเดียวเลย
เนี่ยเป็นเป็นก้อนอย่างเงี้ย
ใหญ่มาก ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยอ่ะ
ตอน ใช่ตอนมีคนบอกว่าเอิญน่ะเล่นบอลเยอะเกินไปหรือเปล่าเลยเสี่ยงเลยเป็นนั่นเป็นนี่จริงๆแล้วคุณหมอแนะนำมากเลยเพราะว่ามันทำให้คลอดธรรมชาติได้ง่าย
คุณแม่ คุณแม่พร้อมคลอดเลยนะ
เนี่ย
เดี๋ยวคุณพ่อจะช่วย
เนี่ยเห็นปะ ในห้องห้องคลอดเอิญคุณหมอยังมีบอลเพื่อจะทำให้เอิญคลอดง่าย
อ่า คือต้องออกกำลังกายบริหารร่างกายหน่อย
แล้วก็มีน้ำอุ่น มีน้ำอุ่นด้วยไม่คุณหมอบอกว่าทำท่านี้
ลองดู อ๋อ ตอนแรกนึกว่าให้ปีน ก็โอ้
จะปีนทำไมอ่ะอันเนี้ยทุกคนเห็นไหมมันมีห้องของที่เอิญมาพัก
จริงเหรอ อ่าคือพร้อมคลอดเลยเนาะ
เป็นห้องที่แบบว่าเตรียมความพร้อมทุกอย่างแล้วสิ่งที่เอิญแบบเอิญทำที่ทุกคนเห็นก็คือเอิญมีคุณหมอคอยดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำเนี่ยแม้แต่ท่าเนี้ยเห็นปะ
ใช่ อ่า
นี่อุตส่าห์จะคลอดแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าท่าผีเสื้อไหมถ้าในภาษาคุณแม่
ใช่เห็นไหมมีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายอืดอืด
อืม ง่ายๆเลย อาจจะคลอดวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้เลย
ไม่ก็พรุ่งนี้ หรืออีกวันแต่คือตอนนี้เอิญมีภาวะตรงที่ว่า
แต่ตอนแรกตอนแรกอะตอนแรกที่เข้ามาเนาะ
อืม
อาจจะได้ผ่าเลย แต่พอดูอาการปุ๊บก็โอเค ได้คลอดธรรมชาติก็โอ้ย
ใช่
ลงไปเนาะนะ
เหมือนคุณหมอบอกว่าไม่อยากฝืนให้น้องออกมาเพราะว่าน้องก็แข็งแรงอยู่กลัว่ถ้าเอาน้องออกมาอาจจะเข้าตู้อบหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่มันมันมันไม่ใช่ธรรมชาติของเขาอะเนาะอยู่ๆก็ออกมาเลยอะ
อืม ใช่คุณ
ปกติแล้วคนท้องทั่วๆไปอะคือปากมดลูกเขาจะค่อยๆเปิด แต่ว่าเอิญเนี่ยอาจจะเปิดแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึง
คือมันเป็นก้อนแบบที่ทุกคนเห็นในภาพอ่ะมันเป็นก้อนใหญ่มาก
มันปรุดออกมาเลย
สองก้อนแล้วหมอก็เลยคิดว่าเออนอนพักผ่อนอยู่โรงพยาบาลดีกว่าแล้วก็ห้องคลอดไปเลยดีกว่าเผื่อคลอดก็จะได้คลอดไปเลย
ใช่
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็คลอดแล้วเนาะคุณแม่